สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นทายไพ่ชาวราศีธนูในเดือนมกราคมนะคะ ก็เป็นเดือนแรกของปีเดือนแห่งการเริ่มต้น ก็เป็นการเริ่มต้นไปสู่ความโชคดี ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ความรักสดใส เจอคนที่ใช่ แล้วก็มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ ชาวธนูก็เป็นธาตุไฟนะคะ ก็เป็นราศีของคนที่มุ่งมั่นเด็ดขาด ก็จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ก็เปิดไพ่ ยี่สิบ ใบนะคะ ก็ทายไพ่แบบรวมๆนะคะ ก็เป็นแนวโน้มความน่าจะเป็นอาจจะไม่ตรงเป๊ะทีเดียว หรือถ้าเกิดไม่ถูกต้องอย่างไรก็ขออภัยมาด้วยนะคะ ก็มีไพ่ให้โฟกัสอยู่หนึ่งคู่นะคะ ที่เหมือนกัน เปิดมา ยี่สิบ ใบเนี่ยก็เป็น The Chariot ก็เป็นคนที่ขับรถ เป็นคนที่ว่าขับรถคาร์ทอยู่นะคะ ก็เป็นเรื่องของการจัดการด้วยความระมัดระวังมีความหวัง คือไปข้างหน้า มีความมุ่งมั่น การปรับงานให้เข้ากับสถานการณ์ภายนอก เป็นมีทางออกแล้วก็มีความสำเร็จที่รออยู่นะคะ ไพ่ตัวตนจับได้หกดาบ ก็อาจจะแสดงถึงอุปสรรคปัญหาหรือภาระหน้าที่ ที่ว่าเราต้องรับภาระหน้าที่อยู่เนี่ย รวมถึงมีการเดินทางด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ ก็โดยชาวธนูก็เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลอยู่แล้วนะคะ เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ก็ตัวตนของท่านก็จะหมายถึงว่าท่านก็จะได้ทำในสิ่งที่ทำไปแล้วก็จะได้ผลดี คือดีมากกว่าเดิม เป็นการดำเนินชีวิตที่ไปหาสิ่งที่ดีกว่าเก่า ไพ่สรุปนี้ได้สองเหรียญ ข้างๆก็จะมีอัศวินถือคทาด้วย ก็เป็นเรื่องของการพลิกแพลงปรับตัวเข้าหาสิ่งใหม่ๆ หรือวิกฤตใดๆก็ตาม คือมันจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะไปได้ดีในที่สุด มีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านน่ะไม่ไม่ปรับความคิดให้ก้าวหน้า หรือว่าจมอยู่กับความคิดเดิมๆ มีปัญหาเดิมก็ไม่มีการแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลง รวมทั้งทั้งงานแล้วก็การปรับตัวเข้าหาสิ่งแวดล้อมหรือว่าหรือว่าคนด้วยนะคะ ก็มันก็อาจจะไม่ได้ผลดีเท่าไหร่ คือก็ถ้าท่านปรับปรุงเงี้ย ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ อันนี้ก็รวมหมายถึงเกี่ยวกับความรักด้วยนะคะในเดือนนี้ ภารกิจหน้าที่การงานที่ต้องหยุดชะงักไป ก็อาจจะทำให้เดือนนี้ท่านก็ขาดความมั่นใจที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ มันจะมีความรู้สึก เออเหมือนกับว่า เริ่มคิดมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็รวมถึงความรักด้วยนะคะ แต่ในเดือนมกราคมนี้ในเดือนมกราคมนี้ก็อาจจะมีพลังใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งก็เป็นพลังแห่งความมุ่งมั่น สดใสแล้วก็มองโลกในแง่ดีมากขึ้น เป็นก้าวใหม่ๆต่อไป ซึ่งก็จะทำให้ชาวธนูเนี่ยจะเดินไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น การย้ายมีเรื่องการย้ายที่ทำงานนะคะ หรืออาจจะทำงานที่เดิมแต่อาจจะมา work from home หรือว่าอาจจะเป็นการย้ายทำเลทำทำเลการค้าอาชีพธุรกิจ อาจจะย้ายมาทำออนไลน์ หรือว่าเริ่มจะทำอะไรที่ใหม่ๆนะคะ คือชาวธนูก็จะมีความคิดใหม่ๆสำหรับความรักก็จะมีการเริ่มต้นหรือว่าคนที่เริ่มไปแล้วก็จะมีการต่อยอดกระชับความสำคัญให้มันมากขึ้นนะคะ เดือนนี้ก็มีเรื่องของความรักมาด้วยนะคะ มาเริ่มที่ด้านการงานนะคะ การงานนี้ก็รวมหมายถึงงานเรียนแล้วก็ชีวิตประจำวันภาระความรับผิดชอบของเราด้วยนะคะ เพราะว่าชาวธนูแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ไม่เหมือนกัน ก็จะได้ไพ่ The High Priestess นะคะ เป็นนักบวชหญิงนะคะ แต่ว่ากลับหัวนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะเริ่มอะไรใหม่ๆกันต่อไปนะคะ แต่ก็จะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวธนูผู้รอบคอบและก็ฉลาด เดือนนี้ก็อาจจะมีเรื่องจิตใจอาจจะอ่อนแอไปบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างจะระมัดระวังมากขึ้นนะคะ อาจจะมีคนพยายามที่จะน่าจะเป็นเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคนที่จะเราอาจจะรักคนผิดหรือว่ามีคนที่มาหลอกเราบ้างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้านการงานนี่ เอ่อจะเดือนนี้ก็จะมีคนหรือว่ามีหุ้นส่วนมาคอยช่วยเหลือ หรืออาจจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ว่าธนูเดือนนี้ก็จะค่อยๆทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไป อาจจะเพิ่งเข้ามาเดือนแรกของปีใหม่ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยหวือหวามากเท่าไหร่ ต้องดูสถานการณ์ภายนอกด้วยค่ะ คือท่านจะค่อนข้างจะเป็นในเดือนนี้ก็ท่านก็จะรอบคอบกับสถานการณ์มากขึ้นนะคะ ทั้งงานอิสระและงานประจำก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้ากับวิกฤต หรือว่าการที่จะแบบจะลุกจะรับอะไรเงี้ย ท่านกับรับกับสถานการณ์ภายนอกแล้วก็สิ่งที่อยู่ในใจของท่าน หรืออาจจะเป็นเรื่องเงินทุนของท่าน สิ่งที่ท่านมีอยู่นะ ทั้งลูกทั้งธุรกิจของเราแล้วก็กระแสโลก คือถ้าท่านขยับคือเริ่มลงมือทำเนี่ย มันก็จะไปสู่อนาคตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังนิ่งหรือว่าหดหู่หรือว่าไม่ยอมปรับตัว ปรับตัวช้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลในส่งส่งผลในด้านลบ เดือนนี้ดีเดือนต่อไปก็อาจจะได้ผลดีขึ้นอยู่กับการปรับแผนแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์วิสัยทัศน์ของชาวธนูด้วยนะคะ คือมันก็แล้วแต่แต่แต่ละท่านไปนะคะ ว่าท่านจะมีความคิดยังไง แต่เรียกง่ายๆว่าคือต้องมีการปรับแผนนะคะ คือการจะต้อง คือไม่ไม่ทื่อจะต้องพลิกแพลงด้วยนะคะถึงจะดีมากขึ้น แล้วก็ชาวธนูเดือนนี้ก็จะมีพลังจะเริ่มดึงพลังภายในคือเป็นคนที่มีความสามารถนะคะก็จะเริ่มจะ มีดึงพลังที่ความสามารถความคิดที่อยู่ภายในของเราเนี่ยอาจจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆหรือว่ามีแรงบันดาลใจใหม่ที่ได้มาจากเพื่อนฝูงหรือได้มาจากการที่ว่าเราไปเห็นมา แต่ว่าเราอาจจะทำได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่คือเรารู้แล้ว เราอยากจะทำแต่ก็ยังทำได้ไม่เต็มที่ แล้วก็บางคนเดือนนี้ก็อาจจะเป็นมีมีมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางในเกี่ยวกับ หน้าที่การงานนะคะ การงานนี้เดือนนี้ขอให้ระวังเรื่องความใจอ่อนหรือว่าความไม่รอบคอบด้วยนะคะ คืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าหรือคู่ธุรกิจ ก็ก็ก็ระวังนิดนึงนะคะ การเงินโชคลาภนะคะเดือนนี้ชาวธนูก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินได้รับโชคลาภนะคะมันก็มีไพ่เดอะสตาร์นะคะหรืออาจจะได้ของสวยๆงามๆหรือว่าไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรที่สวยๆงามๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของตกแต่งด้วยนะคะตกแต่งบ้านตกแต่งรถอะไรเงี้ยก็มีโอกาสจะได้โชคลาภทางด้านนั้นนะคะ แล้วก็ได้เงิน แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหรืออาจจะเสียเงินเกี่ยวกับการศึกษาความรู้นะคะหรืออบรมสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้ตัวท่านเนี่ย อืมดีแล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นหรืออาจจะเสียเงินเกี่ยวกับพวกบุตรบริวารก็ได้นะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการแต่งบ้านแต่งรถซ่อมบ้านย้ายบ้าน ย้ายออฟฟิศ บางคนบอกย้ายออฟฟิศบางทีก็คือเหมือนเราก็อาจจะไปค้าขายที่ใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องมีเสียเงินตกแต่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวความรักอืมจะพบรักในที่ทำงานในที่ธุรกิจจะมีเกี่ยวกับเรื่องความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังการคบเพื่อนนะคะลูกน้องบุตรบริวารก็ต้องดูแลหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่น่าจะซีเรียสอะไรมากนะคะ เอ่อในบางคนก็อาจจะต้องห่างเหินจากบ้านไปไปบ้างนะคะอาจจะต้องไปทำงานที่ไกลๆต้องจากครอบครัวไปห่างเหินจากครอบครัวไป ด้านสุขภาพก็อืมก็ระวังสุขภาพด้วยมีเกณฑ์จะต้องไปหาหาหมอด้วย ก็อาจจะบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคประจำตัวด้วยนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับ เอ่อภายในร่างกายความดันโลหิตสูงหรือว่าบางคนก็เป็นโรคเกี่ยวกับความเครียดแล้วก็ไอ้โรคกระดูกและฟันความดันโลหิตสูงเนี่ยจะเป็นโรคพวกนี้ค่ะแต่ไม่ไม่ใช่ทุกคนนะคะหมายถึงว่า มันก็จะอาจอาจจะเป็นไปได้คือมีเกณฑ์ที่ต้องไปหาหมอค่ะ
สำหรับโรคภัยไข้เจ็บนี่บางทีก็มันดาวจันทร์อาจจะเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้ก็ได้นะคะเกี่ยวกับอากาศเนี้ย ความชื้นในร่างกาย
สรุปก็มกราคมนี้ก็เป็นเดือนที่ชาวธนูก็จะโชคดีได้ลาภแล้วก็มีความรัก ส่วนภาระทางด้านการงานการเรียนสำหรับผู้ที่มุ่งมั่นแล้วก็มีโปรเจกต์ที่ทำต่อไปเรื่อยๆก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะคือจะมีโอกาสรออยู่ในการต่อยอดคือมีผลดีมากกว่าผลเสียนะคะดีกว่าที่ว่าเราจะนิ่งๆไป แต่ว่าต้องมีการปรับปรับเปลี่ยนแผนด้วยนะคะหรือไม่ก็เออทำด้วยความระมัดระวังค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะเดือนนี้ เอ่อบางคนก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องความซึมซึมเศร้าท้อแท้ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วหดหู่คือต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านมาสัก ปลายๆมกรามันก็จะค่อยๆดีขึ้นมานะคะ การเสริมดวงก็ไปทำบุญใส่บาตรธรรมดานะคะอะไรที่เบียดเบียนตัวท่านเองคือเบียดเบียนตัวเราหรือว่าผู้อื่นช่วงช่วงนี้ก็ต้องงดนะคะแล้วก็ให้ระวังจิตใจของตัวเราเองด้วยนะคะทั้งรวมทั้งเหมือนกับแฟนเราด้วยอ่ะคู่ครองหรือว่าคนในครอบครัวสมาชิกที่อยู่ใกล้เคียงกับเราอ่ะ บางครั้งเราก็อาจจะเห็นผิดเป็นชอบนะคะคืออาจจะทำในสิ่งที่ผิดผิดไปบ้างนะคะ แล้วก็บางทีเกี่ยวเรื่องด้านความรักอารมณ์นี่ก็ค่อยก็ พูดจามีเหตุผลน่ะก็คือเวลาโมโหก็ไม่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 พูดไปก็จะดีที่สุดนะคะ ก็จบแล้วนะคะขอบคุณที่กรุณารับฟังคลิปจนจบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Khun Me Ong ด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าชาวธนูทุกท่านน่ะจะมีความสุข โชคดีรับปีใหม่กันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ